สองจุดสี่ อี เอส เบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับ ภายในลายไม้เหมือน อี แอล ภายในลายไม้เหมือน อี แอล กระจกออโต้ทุกบานนะครับ คันนี้เลขไมล์หนึ่งแสนหกหมื่นหนึ่งพัน นะเลขไมล์หนึ่งหกหนึ่งนะมี cruise control พวงมาลัย multifunction นะครับ หน้าจอ touch screen นะ ระบบ Air Dual Zone นะเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold โหมดประหยัดน้ำมันก็คือ Econ Mode นะครับสำหรับตัวนี้เป็นตัว ห้า ที่นั่งนะครับสำหรับตัวนี้เป็นตัว ห้า ที่นั่งนะครับ เป็นดิสเบรกสี่ล้อนะครับ เป็นตัว ห้า ที่นั่งดิสเบรกสี่ล้อนะครับ ฝาทงฝาท้ายฝั่งเปิดจากรีโมทเลยนะครับ เราไม่ต้องไปยืนกดก็ได้เปิดรีโมทเอานะ คันนี้คือ เอ ดับเบิลยู ดี นะครับ สองจุดสี่ อี เอส นะครับ All Wheel Drive นั่นเองนะครับ เป็นตัว ห้า ที่นั่ง มันก็จะเพิ่มห้องเก็บของสัมภาระตรงนี้ได้เยอะนะครับสำหรับใครที่เป็นนักขนของและชอบเดินทาง ครอบครัวไม่ใหญ่ สี่ห้า คน รถคันนี้เหมาะมาก รถคันนี้เหมาะมาก ภายในเป็นสีดำแบบนี้นะภายในเป็นสีดำแบบนี้ ผมพับเบาะลงข้างหนึ่งนะครับผมก็จะได้เห็นห้องเก็บสัมภาระว่ามันกว้างขนาดไหนนะครับมันกว้างขนาดไหนนะครับ รถมีแอร์ตอนสองตอนกลางให้เรียบร้อย แต่ Honda CR-V เนี่ยผมบอกเลยว่าแอร์โคตรเย็น เย็นมากๆนะ เย็นมากๆเนี่ยดูเบาะไฟฟ้าคู่รถไมล์แสนหกรถหน่วยงานประวัติศูนย์คู่มือครบ book service ครบนะครับสำหรับคันนี้ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีพี่ๆ แล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมมีตัว CR-V เข้ามาใหม่อีกแล้วนะครับ เป็นตัวปี สองพันสิบเก้า นะครับ คันนี้เป็นตัว CR-V นะครับ ห้า ที่นั่งสีดำนะครับ เป็นรุ่น สองจุดสี่ อี เอส นะครับ เอ ดับเบิลยู ดี นั่นเองนะครับ ใครที่ต้องการความคล่องตัวนะครับ ไม่ต้องบรรทุก เจ็ด คนนะ ไป ห้า คนพอเพิ่มห้องเก็บสัมภาระแค่นี้สบายแล้วนะครับ เอาจริงๆรุ่นนี้นะ ถึงเป็น เจ็ด ที่นั่งผมก็เชื่อว่าไม่มีใครไปนั่งแถว สาม หรอกนะครับนะวันนี้นะก็ได้เข้ามาคันหนึ่งนะครับ ก็ต้องบอกว่าคันนี้ราคาประหยัดเลยนะ สองจุดสี่ อี เอส ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ค่าตัวคันนี้อยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ป้ายแดงก็อยู่ที่ประมาณล้านสามล้านสี่นะครับ เป็นเป็นตัวรองท็อปจากตัว อี แอล นะครับ ก็เป็นตัว อี เอส นะครับ อี เอส ก็จะมีให้เลือก สอง รุ่นมีทั้ง ห้า และ เจ็ด แต่คันนี้ได้เป็น ห้า ที่นั่งนั่นเองนะเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่น นะครับ เป็นรถหน่วยงานตัวประจำการป้ายแดงมือเดียวครับนะ CR-V ขับ สี่ ห้า ที่นั่งนะ เหมาะมากๆนะครับ ตัวรถเป็นสีดำตัวรถเป็นสีดำนะครับ เป็นหน้า Transformer แบบนี้นะครับ เป็นหน้า Transformer แบบนี้นะ ผมการันตีเลยนะ คันนี้สีเดิมทั้งคันนะครับ เพราะว่าตัวรถเนี่ยเงาแวบนะ เนี่ยผมชิ่งมาถ่ายคนแรกคันแรกเลย เพราะว่าสีมันเพิ่งขัดเสร็จนะครับ มันจะดำแบบฉ่ำมากนะครับนะ ใครที่ดูคันนี้คลิปนี้นะครับ ก็จะเห็นได้เลยว่าตัวรถสีสวย เดิมๆดำๆไฟหน้าเป็น Full แอล อี ดี ไฟตัดหมอกครอบโครเมียม กระจังหน้าเป็นโครเมียมเหมือนกันนะครับ ตัดกับ gloss high black นะครับ ระบบส่องสว่างด้านหน้าดวงหลักเป็น แอล อี ดี นะครับ พร้อม Daytime Running Light นะครับนะดูสีตัวรถนะครับนะเดิมๆดำๆไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักนะครับ การันตีสีเดิมไมล์แท้โครงสร้างเดิมรถประวัติศูนย์นะครับ คันนี้เป็น อี เอส นะครับ ก็จะได้ล้อแม็กเหมือนตัว อี แอล เลยนะครับ เป็น two-tone นะครับ แล้วก็เป็นลายเหมือนแบบเป็นลายกังหันนิดนึงนะครับ ตัวนี้ได้เป็นดิสสี่ล้อนะครับ รัดด้วยยาง เอส ยู วี ตรงรุ่นนะครับ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าเหมือนกันนะ มีตัว Honda นะครับเขาเรียกว่า Honda Lane Watch นะ ผมจะไปพูด Honda Sensing แล้ว มันมี Honda Lane Watch นะครับ ตัว อี เอส กับ อี แอล จะมี Honda Lane Watch แบบนี้ นะครับ นะเป็นช่วยแบบช่วยมองมุมอับสายตานะครับ เวลาเปิดไฟเลี้ยวด้านซ้ายกล้องก็จะติด นะครับ หรือว่าจะกดดูเฉยๆก็ได้นะครับ CR-V เนี่ยพอแปะตัวโป่งเข้ามาที่ประตูนะครับ มันทำให้ตัวรถเนี่ย ดูแบบมีอะไรมากขึ้นนะยิ่งถ้ามีบันไดข้างด้วยนะ ยิ่งหล่อเลยนะครับสำหรับ CR-V นะครับแต่คันนี้คือตัว อี เอส นะครับนะพี่พี่ดูสีนะครับ จากด้านหน้าตัวรถมาด้านหลังตัวรถ นะครับ จะเห็นเลยว่าสีเงามากนะรถเพิ่งขัดสีเสร็จเพิ่งแบบเขาเรียกว่าเพิ่งทำสปาเสร็จแล้วกันนะ ผมก็เลยขออนุญาตมาถ่ายก่อนนะครับเพราะว่าสีมันฉ่ำมันสวยมาก นะสีมันฉ่ำมันสวยมากนะครับฝาท้ายก็เป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับนะคันนี้โลโก้อยู่ครบนะครับ CR-V AWD นะครับ i-VTEC ครับเป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะครับมีเซ็นเซอร์หลังมา สี่ จุดแล้วนะครับมีเซ็นเซอร์หลังมา สี่ จุด นะครับสีเดิมทั้งคันนะเอาเครื่องตรวจสีมาได้เลยหรือถ้าไม่มีผมมีเครื่องตรวจสีให้นะครับคันนี้ เจ็ดเก้าเก้า เท่านั้นนะครับถ้าใครสนใจนะครับติดต่อได้เลย ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับผมเนทอโต้เลยนะเก๋งกระบะแคมรี่รถไฮบริดผมมีหมด นะสนใจรุ่นไหนสอบถามได้นะครับแล้วก็ด้านหลัง ตัวด้านล่างเนี่ยจะมี diffuser จะมี diffuser นะครับเป็นสีเทาแล้วก็ดูช่วงล่างก็จะเป็นเดิมๆมีเพลาขับด้านหลังแบบนี้นะครับเป็นตัวขับเคลื่อนสี่ล้อ นะครับเซ็นเซอร์มี สี่ จุดนะมีที่กันชน สอง แล้วก็ที่ตัวบอดี้รถสองนะครับฝาท้ายเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับ สามารถสั่งเปิดปิดจากรีโมทได้นะครับ แบบนี้เลย นะครับ ก็สามารถสั่งเปิดปิดจากรีโมทได้เลยหากถ้าเราแบบมือแบบไม่สะดวกถือของอยู่อะไรอย่างนี้นะครับ ตัวนี้เป็นห้าที่นั่งนะอันนี้ฝาท้ายเปิดสุดเลยนะ สูงมากเลยนะ ฝาท้ายเปิดสุดเลยนะครับ สูงมากเลยนะ เป็นตัวห้าที่นั่ง นะครับ เป็นตัวห้าที่นั่งนะครับ โครงสร้างตัวรถก็เดิมๆนะครับ โครงสร้างตัวรถก็เดิมๆ นะครับนะหัวน็อตไม่มีขยับนะครับ หัวน็อตไม่มีขยับ นะครับ โครงสร้างหลังคาเดิมหมดนะครับ โครงสร้างหลังคาเดิมหมด นะครับ นะไฟท้ายแท้เดิมโรงงานนะครับ ไฟท้ายแท้เดิมโรงงาน นะครับ สวยๆกิ๊บๆเลย นะครับ สวยๆกิ๊บๆเลยนะครับ นะโครงสร้างเดิมกิ๊บเลยครับ ด้านบนด้านบนนะครับ นะดูเม็ดองเม็ดอาร์คนะชัดเจน นะครับ ตัวนี้เป็นห้าที่นั่งครับเนี่ยน็อตฝาท้ายไม่มีแกะเลยนะครับ สวยใส นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะมีแผ่นปิดมาให้เรียบร้อยนะครับ มีแผ่นปิดมาให้เรียบร้อยนะครับ มันจะกันตัวแบบแอร์บางทีมันลงมาเยอะเกินอะไรอย่างนี้นะ มันก็จะมีแผ่นปิดตัวนี้มาให้ แผ่นปิดตัวนี้นะครับ ถ้าไม่ใช้ก็สามารถม้วนเก็บได้นะครับม้วนเก็บได้มันก็จะเป็นลักษณะนี้ใช่ไหม เป็นลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ตัวที่เก็บของนะครับ มันจะมีแผ่นปิดจะเป็นพวกล้อไหล่แม่แรงอยู่ตรงนี้ นะครับ เป็นล้อไหล่แม่แรงอยู่ตรงนี้นะครับสำหรับตัวนี้เป็นที่เก็บของ นะครับนะเป็นที่เก็บของก็คือกว้างเลยนะ คือกว้างเลย แล้วตัว อี เอส นะครับ เวลาเราพับเบาะ นะ เราพับจากตรงนี้ได้เลย นะครับ พับจากตรงนี้ได้เลยนะครับ คือปลดเบาะลงไปเลยนะเบาะมันก็จะลงไปนู่น นะเบาะมันก็จะลงไปนู่นเลยนะครับ แล้วตัวแผ่นกันเสียงกันกลิ่นตัวนี้ถอดได้ถ้าเราไม่ใช้นะครับ ถอดออกได้ นะครับแต่จริงๆมีไว้มันก็ดีนะ สมบูรณ์ดีนะครับนะแต่สีสวยมากเลยนะสำหรับตัวรถ นะครับ นะกระจก Honda แท้นะครับทุกบานนะครับ เปิดมาภายในนะครับ จะเป็นโทนสีดำและสำหรับตัว อี เอส นะเป็นสีดำลายไม้นะครับ เหมือนตัว อี แอล เลยนะแผงประตูก็จะเป็นสีดำ นะครับหุ้มด้วยหนังนะครับ แล้วก็ตัวด้ายเนี่ยจะเป็นออกสีม่วงๆสีม่วงๆไหมผมไม่รู้ว่าสีอะไรนะนะครับผมก็ตาไม่ค่อยดีเหมือนกันนะมีลำโพง tweeter มาให้นะครับ แล้วก็ตัวเบาะ อี เอส สไลด์ได้นะครับ ตัวเบาะ อี เอส สไลด์ได้นะสไลด์ด้านล่าง นะครับเนี่ยพอเราพับขึ้นมานะตัว อี เอส มันจะไม่มีแอร์บนหลังคา มันจะไม่มีแค่แอร์บนหลังคาแค่นั้น ตัวเบาะก็พับสไลด์ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็มีแอร์ด้านหลังเหมือนกัน นะครับ นะตัวนี้ สองจุดสี่ อี เอส ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ติดต่อได้เลย ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับ อี เอส ได้เบาะไฟฟ้าคู่หน้าเห็นไหมครับ เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับ แผ่นเพจเดิมอยู่ครบ นะแผ่นเพจเดิมอยู่ครบนะครับเบาะไฟฟ้าคู่หน้าสวยๆนะครับ ไม่มีฉีกขาดเลยเบาะนิ่มๆ นะครับ นะตัวเบาะเป็นทรงสปอร์ตเหมือนกัน ตัวเบาะเป็นทรงสปอร์ตเหมือนกันนะครับพับไฟฟ้าเดี๋ยวปรับไฟฟ้าด้วยนะครับ แล้วก็ตัว คอนโซลจะเป็นตัวลายไม้นะครับ ตัดกับสีดำ เป็นตัวลายไม้นะครับ ตัดกับสีดำสวยๆแบบนี้ ตัดกับเส้นสีดำแล้วก็หน้าจอเป็น touch screen นะครับ นะเชื่อมต่อตัวบลูทูธนะครับ แล้วก็ใช้สาย เอช ดี เอ็ม ไอ หรือว่าสาย ยู เอส บี เสียบได้เลยนะฮะระบบแอร์เป็น Dual Zone แยกอิสระซ้ายขวา นะครับโหมดการขับขี่นะเป็น Econ Mode นะโหมดประหยัดน้ำมัน นะครับเกียร์ก็เป็นเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที แล้วนะครับเบรกมือไฟฟ้าพร้อม auto brake hold นะครับ นะสำหรับใครที่ต้องการตัวรถครอบครัวนะครับ แต่ว่าเป็น ห้า ที่นั่งเป็นรถ เอส ยู วี นะครับ ก็ต้องบอกว่ารถตัวนี้จะขนของได้เยอะกว่าตัว เจ็ด ที่นั่งนะครับ จริงๆถ้า เอานะครับ อันนี้คือพูดแบบถึงหลักทองเป็นจริงเนาะถ้าใครไปใช้รถแบบเนี้ย รถประมาณ เอส ยู วี แบบเนี้ยแล้วนั่ง เจ็ด คนอ่ะ <coughs> ผมบอกเลยว่ามันอึดอัดแน่นอน นะครับ แต่มีไว้ก็ดีกว่าอย่างว่า นะครับ แต่ถ้าเป็น ห้า ที่นั่งราคามันก็จะเบาลง นะครับเหลือ เจ็ดเก้าเก้า เท่านั้น เหลือ เจ็ดเก้าเก้า เท่านั้น นะครับนะรถสวยๆ แบบนี้ปุ่ม Push Start นะครับ ปุ่มเปิดฝาท้าย ปุ่ม Traction Control มีให้หมด นะครับ นะแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวเปิด Honda Lane Watch นะครับ หรือว่าเปิดไฟเลี้ยวก็ได้ หรือว่าจะกดตรงปลายนี้ก็ได้นะครับหน้าปัดเรือนไมล์นะ เลขไมล์หนึ่งแสนหกหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ดกิโล นะครับ ไมล์เท่านี้นะครับ หน้าจอ touch screen นะระบบ Air Dual Zone นะพวงมาลัยเป็น Multi Function นะครับ ซ้ายขวาเลยนะ มี Cruise Control มาให้ มี Cruise Control มาให้ นะครับ แล้วก็ ดูตัวเบาะคันนี้นะ ไมล์แสนหกนะ เบาะไม่ยับเบาะไม่ช้ำเลยรถใหม่มาก สวยมาก นะครับใหม่มากสวยมาก นะครับเดี๋ยวผมเปิดตัวฝากระโปรงให้ดูห้องเครื่อง สองจุดสี่ นะครับว่ามันจะเป็นแบบไหนถ้าพูดถึงเรื่องถุงมลังอะไรอย่างเงี้ยนะมันกินขาดอยู่แล้วเครื่อง สองพันสี่ นะ รอบมันยาวกว่านะแล้วได้เป็นตัวขับสี่ด้วยนะครับเป็นเบนซินขับสี่ นะสำหรับโฉมนี้ก็มีให้เลือกทั้งดีเซลและเบนซินนะครับปั๊มลมปั๊ม เอ บี เอส เห็นไหม ครบ นะครับ หัวชงหัวโช้คไม่มีขยับแบบนี้นะครับ paint mark อยู่เลยเนี่ย paint mark ยังอยู่เลย นะครับฝากระโปรงไม่มีแกะ ฝากระโปรงไม่มีแกะนะครับเลเบลอยู่ครบ นะครับ นะรถเนี่ยต้องบอกว่าเดิมแห้งกริบนะไม่มีเปิดฟงเปิดฝาอะไรแน่นอนนะครับดูได้เลยเนี่ย นะพวก paint mark เดิมอยู่ครบหมดทุกจุดนะครับไม่ว่าจะเป็นตัววาล์วน้ำหรือว่าจะเป็นตัวซีลต่างๆหรือว่าจะเป็นตัวเกียร์ต่างๆนะครับพวกตัวเกียร์ ซี วี ที เนี่ยลูกใหญ่นะ เกียร์ ซี วี ที จะเป็นเกียร์ที่ลูกใหญ่มากๆนะครับ แต่อัตราตอบสนองคันเร่งดีมากๆนะครับคือเหยียบไหลไปเลยปืดเดียวนะไม่มีจังหวะต่อเกียร์ให้ นะครับห้าที่นั่งคันนี้ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนสนใจก็สอบถามได้เลยนะครับศูนย์หกสอง หกสี่ศูนย์ เจ็ดเจ็ดเจ็ดหกครับ